คำว่าสะกดจิตเนี่ยคุณไปบังคับจิต ต้องใช้อำนาจที่เหนือกว่าต้องฝึกมาแบบแบบสูงมาก แต่การสะกดเข้าไปในจิตเนี่ยทำให้จิตเนี่ยไม่รู้สภาวะตามความเป็นจริง พอไม่รู้สภาวะตามความเป็นจริงเนี่ยเหมือนเคยอ่านหนังสือท่านโยคานันทะเนี่ย มีโยคีไปฝึกแล้วก็สะกดจิตตัวเองเนี่ยจนมีกำลังสูงมาก สามารถที่จะสะกดจิตให้การเรียงตัวของกระดาษเนี่ย
อืม
คือทุกอย่างเนี่ยมันมันมันคือการการจัดลำดับธาตุ จัดลำดับแบบหนึ่งก็เป็นกระดาษ ธาตุในโลกจัดลำดับอีกแบบหนึ่งก็เป็นทองคำ ท่านโยคีท่านเนี้ย
ใช่ใช่มันเป็นแร่ธาตุ
ท่านโยคีท่านเนี้ยเอาอำนาจของจิตไปบังคับธาตุให้เรียงตัวธาตุของกระดาษให้เรียงตัวกันใหม่
อืม
เหมือนการเรียงตัวธาตุของทองคำ กระดาษก็เกินก็เลยกลายเป็นทองคำ
อืม
และท่านก็เอาทองคำที่เกิดจากการสะกดจิตนะ ไปขายให้โรงรับจำนำสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับฝึกจิตตั้งนานแต่ดันไปใช้ผิดวิธีแล้วพอพอพอเขาเรียกภาษาแล้วภาษาเราเขาเรียกว่าเสกแต่วิทยาศาสตร์ทางจิตคือใช้จิตเป็นเรียงลำดับธาตุใหม่
อ้าว
ให้กลายเป็นทองคำแล้วก็ไปจำนำสุดท้ายไปจำนำหลายที่หลายที่แล้วเวลาท่านเดินออกมา
พลังจิต
จิตมันไม่ได้ไปจดจ่ออยู่กับ
อ่า
อยู่กับทองคำที่มาจากกระดาษตลอดเวลาพอืไปได้เงินเนี่ยจิตมันสวิตช์ไปจดจ่อกับการได้เงินกับชีวิตอย่างอื่นอำนาจจิตที่ไปบังคับตรงนั้นก็คลายตัว
อ ม ก็ขลัง
พอคลายตัวออกทองคำก็กลายเป็นกระดาษ
อืม
แต่เราอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชีวิตไหมล่ะ
ไม่เอา
อย่าสะกดจิตชีวิต
อย่าสะกด
แต่แต่พวกเราเนี่ยสะกดจิตชีวิตกันทุกวันเลย อยากได้อยากมีอยากเป็นนี่สะกดจิตชีวิต จนเครียด ฉันต้องได้ฉันต้องเป็นเนี่ยคุณพยายามไปบังคับจิตบังคับกายให้เป็นแบบนั้นแล้วสุดท้ายพอมันได้จริงๆเช่นเราได้เงินจริงๆเราก็จิตไม่ได้โฟกัสกับกระบวนการตรงนั้นจิตไปโฟกัสกับการใช้เงินใช้ทองเพลิดเพลินเพราะจิตหลุดจากโฟกัสนั้นไปอำนาจของจิตที่มันเคยไปคุมกระบวนการตรงนั้นมันก็เสื่อมถอยลง เงินก็หายไป นะ
โค้ชคะ
ครับ
อยากบอกให้โค้ชทราบค่ะ
ว่า
สำเร็จระดับหนึ่งแล้วตามที่ขอ
อืม
แฟนอยู่ๆโอนเงินมาให้หนึ่งแสนบาท
<laughs> อันนี้สำเร็จจริงๆอ่ะ
ตรงตามที่ขอเลยค่ะ
<laughs> อืมเป็นวิธีที่
โอ้ยชอบมาก
สุดยอดมาก
อยากได้มั่ง
อืมน่าเดี๋ยวโอนเลยจ้ะ อืมเดี๋ยวโอนกลางรายการเลยค่ะ อืม <laughs> อ่าต่อเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้ผมบอกไปแล้วนะพวกเราเนี่ย คือเรื่องจิตเนี่ยเราเราเราทำเองได้หมดละแต่เราไม่รู้ตามความเป็นจริงวันนี้คนที่เครียดคนที่อยากได้คนที่อยากรวยแล้วชีวิตมีความสุขเนี่ยคุณกำลังสะกดจิตตัวเองอยู่
อื ม
คุณสะกดจิตตัวเองให้ให้เป็นแบบนั้นมาจนจนหาทางออกไม่เจออะพอหาทางออกไม่เจอ จิตมันเลยไม่รู้จักความสุขเพราะมันมีจิตดวงหนึ่งที่เป็นความทุกข์มากๆไปสะกดให้จิตตรงนั้นมันทำ
อืม
ทำเพื่อยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้คุณได้เงินได้บ้านได้รถจริงไหมอ่าพอจิตมันไม่คุ้นเคยความสุขเลยคุณได้เงินได้บ้านได้รถคุณก็รู้สึกว่าไหนล่ะชีวิตที่แท้จริง แต่คุณก็เอาความเข้าใจผิดไปหาความเข้าใจเข้าใจถูกมันไม่เจอนะเอาความเข้าใจผิดไปหาความเข้าใจถูกมันไม่เคยเจอดังนั้นวิธีการที่เราเข้ามาฝึกฝนจิตเนี่ยในช่วงแรกเลยเนี่ยที่เราต้องมีการเข้าเงียบมีการเนี่ยให้มันสลายอำนาจจิตที่คุณเคยไปบังคับกายบังคับใจเอาไว้ให้ยอมรับตามความเป็นจริงการฝึกฝนจิตไม่ใช่เข้ามาฝึกฝนเพื่อให้คุณไม่เจอความทุกข์เลยปลายทางมันคือเรื่องนั้นปลายทางไม่ใช่หนีจากทุกข์ปลายทางมันคือเข้าใจเหตุที่มาและปัจจัยของทุกข์จนคุณไม่ไปก่อ ก่อเหตุให้มันได้รับ ความทุกข์ทรมานใจแต่ตอนที่เราไม่รู้เนี่ย เราฝึกฝนจิตเพื่อให้เวลาเราเจอสิ่งที่เราไม่ไม่สมหวังไม่สมความปรารถนาเจอเหตุที่อยู่ๆมันก็เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าอุบัติเหตุทางใจทางความรู้สึกเนี่ย ให้เรามีความสามารถในการที่จะรับมือมันได้ อันเนี้ยอันแรก นะพอเรามีความสามารถในการที่จะรับมือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าแบบไม่คาดคิดได้ ความทุกข์ลดระดับลงพอความทุกข์ลดระดับลงจากการที่เราไปเห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่เห็นแบบสะกดจิต นะคราวนี้ส่วนวิธีการที่โค้ชตุ๊กตาทำเนี่ยอันนั้นคือท่านดีพักโชปราท่านแนะนำท่านต้องการจะบอกว่า ความคิดเราเป็นพลังงานที่ตามองไม่เห็น
ใครเพิ่งเข้ามาลองย้อนไลฟ์ดูนะคะ
นะไอ้ไอ้ที่เอาลูกตุ้มมาแล้วก็ส่ายเนี่ย มันเกิดจากพลังงานความคิดเราพลังงานความคิดเหมือนเหมือนลมจากแอร์แต่มันละเอียดกว่าลมจากแอร์เข้าใจไหมฮะถ้าคุณเอากระดาษไปไปไปอังไอ้ตรง ลมเนี่ยไอ้ตรงแอร์เนี่ยกระดาษมันก็จะไหวคือมันมีพลังงานลม แต่พลังงานชนิดหนึ่งที่ก่อรูปทุกอย่างเลย คือพลังงานความคิดตามองไม่เห็น เอ้าแล้วพลังงานความคิดมีจริงไหม คุณคิดทุกข์คุณทุกข์เลยนะ มีจริงไหมล่ะ คุณคิดสุขคุณสุขเลยนะแล้วคุณคิดสุขไปเรื่อยๆคิดถึงเงินอย่างมีความสุขไปแล้วคุณท้ายคุณจะได้เงิน
ใช
มันค่อ่ยก่อรูปแต่เราก่อรูปทางความคิดเสร็จปุ๊บต้องเอาพลังงานความคิดมาก่อรูปที่สำคัญอย่างหนึ่งคือพฤติกรรมต้องเปลี่ยน เปลี่ยนให้สอดคล้องกับความคิดที่อยากได้เงิน
ค่ะ
ไม่ใช่นั่งคิดนอนคิดแล้วรอถูกหวยอันนั้นเป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เพราะว่า สุดท้ายเราไม่รู้จักตัวเอง
ใช่
เราเราไปพึ่งพาอะไรบางอย่างที่เราอธิบายไม่ได้อันนี้ไม่คุ้ม เราต้องพึ่งพาในสิ่งที่เราเข้าใจเห็นตามความเป็นจริงและรู้ว่ามันเกิดจากศักยภาพอะไรของตัวเราเพราะพลังความคิดที่เราส่งออกไปแล้วมันมีแรงกระเพื่อมเป็นเป็นคลื่นพลังงานออกไปเนี่ย
อืม
มันเป็นมันเป็นรูปอย่างนี้เลย มันเป็นสั่นสะเทือนอากาศรอบๆให้เป็นแบบนี้ทำให้วัตถุมันเป็นแบบนี้อันนี้เป็นแค่บทพิสูจน์ว่า พลังความคิดเรา มีพลังจริงๆดังนั้นอย่าคิดลบอยากรวยต้องเอาความจริงไปหาความจริงอย่าเอาความทุกข์ไปหาความสุขคุณจะไม่เจอ
อืม
นะอันนี้เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับว่าที่เข้ามาฝึกที่เข้ามาที่เข้ามาฝนเนี่ยฝนจิตเกลาจิตใจของเราเนี่ยก็คือ ให้มันโล่งให้มันโปร่งให้มันสบาย
ใช่
คำว่าโล่งโปร่งสบายเนี่ยคือคุณต้องไปทำทั้งวันวันนี้ผมก็คือผมก็ได้คุยได้คุยกับเคสหลังจากจูนส่วนตัวทุกวันนะนะผมก็ผมก็พอจะขมวดปมได้ว่าพวกเราจะไม่เข้าใจว่าการฝึกจิต ไม่ได้หมายถึงปิดห้องและมีเวลาสามมีเวลาหนึ่งชั่วโมงอยู่ตรงนั้นอันนั้นอันนั้นก็เรียกฝึกในรูปแบบ แต่พอตื่นเช้ามาไปทำงาน ทุกขณะที่เราคิดได้การฝึกหมด
ใช่แล้วค่ะ นั่นน่ะคือการฝึกที่แท้จริง
ทำยังไงจะให้การติดต่อกับผู้คนพูดจากับผู้คนดีขึ้น
อื
ทำยังไงลูกจ้างทำผิดจึงจะพูดกับเขาให้ดีขึ้นให้เขารักเราและเรารู้สึกเรารักเขามากขึ้นนี่การฝึกไม่ใช่
ม อืม
ไปนั่งแล้วจูนแล้วฝึกได้เฉพาะตอนที่ปิดห้องอยู่คนเดียวแต่ชีวิตเราเราไม่สามารถขังตัวเองอยู่คนเดียวได้ตลอดกาลคุณต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจริงไหม
ในคอร์สก็มี
อืม
เรื่องราวของความสัมพันธ์ให้เราไปฝึกด้วยนะคะ
อ่า
ซึ่งในคอร์สเนี่ยสอนทุกเรื่องเลย
อ่าฮะ
แม้กระทั่งการอยู่กับผู้อื่น
อ่าคร
เพื่อนค่ะ
คราวนี้เวลาที่เราออกไปข้างนอกเนี่ย คือคิดบวกเราต้องทำบวกด้วย เราเอาแต่คิดบวกเราเอาแต่คิดแต่ถึงเวลาทำเราไม่ยอมทำ
คิดบวกกับรู้บวกต่างกันนะ
อ่า
คิดบวกคือคิดตามคนอื่น คิดว่าต้องคิดบวก แต่รู้บวกคือการตระหนักรู้ว่าสิ่งนี้คือบวก
อือฮึ
เราต้องฝึกจนกระทั่งเราเข้าถึงการรู้บวก
อืม
ตระหนักรู้จากภายใน นี่เป็นคำพูดของท่านนโปเลียนฮิล
อ่าฮะ
เพื่อนๆคะลงคอร์สเถอะค่ะ คือชีวิตดีขึ้นจริงๆ มหัศจรรย์เกิดขึ้นจริงๆนะคะ
เออ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ <coughs> ให้มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงเนี่ยผมก็เชื่อว่า วันนี้โลกมาถึงยุคสมัยที่มนุษย์จะเข้าใจเขาเรียกว่ายุคยุคพลังงานใหม่ยุค New Age เนี่ยเรื่องที่ผมพูดมาเมื่อก่อนเป็นเรื่องลี้ลับมากเป็นเรื่องที่หาคนเข้าใจได้ได้ยากมากเลยแต่วันนี้มีคนที่เข้าใจมีคนที่สามารถในคอร์สเนี่ยนะครับคอร์สสามสิบวันเนี่ยมีคนเรียนกี่คนแล้วครับตอนนี้ ประมาณ
ห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยกว่าคนที่อยู่ในคอร์สไม่ใช่ยี่สิบ สามสิบนะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกว่าคน ที่ลงทะเบียนเรียนอยู่ในคอร์ส แล้วมีผลลัพธ์จำนวนมากเลย นะฮะเพราะฉะนั้น
เยอะมากเลยแบบมากๆ
สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันคือสิ่งที่ยืนยันว่าโลกเราเปลี่ยนพลังงานสนามพลังงานความคิดเราเปลี่ยนมีคำพูดของครุ ที่ท่านที่ท่านพูดถึงมนุษย์ พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามฉายาของพระองค์ผมก็รีบเข้าไปอ่านเลยนะเพราะผมเพิ่งพูดประเด็นนี้ไปเมื่อวันก่อนและผมไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้พระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์ตามฉายาของพระองค์ฉายาของพระองค์คืออะไร มีจิตสำนึกมีความคิด มีความรู้สึกมีความสุขทุกอย่างพระเจ้ามี
ปัญญาญาณ
เรามีหมดเลย นะฮะ
พลังอำนาจ
แล้ววันนั้นผมบอกว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์ตามฉายาของพระองค์คืออะไรพระองค์มีศักยภาพแบบไหนเรามีแบบนั้น
พูดเรื่องเดียวกัน ซึ่งซึ่งพี่โจไม่ได้ไปเอาจากหนังสือเล่มไหนมาพูด
ใช่
แล้ววันนี้พอได้หนังสือพอเปิดมา <gasps> ตรงกับที่พี่โจพูด
อ่าฮะ
ดังนั้นสิ่งที่เราพูดทุกคำแม้กระทั่งการไลฟ์การสอนทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่าพระเจ้าของเราคือพลังงานสูงสุด ไม่ได้เอามาจาก
อ่าฮะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคำสอนใดๆลัทธิศาสนาไม่เกี่ยวนะคะ
อืม อ่าฮะ ก็เนี่ยมีคำถามมาว่า มันตกม้าตายตอนเอาไปใช้เวลาเราเคยดูหนังจีนน่ะกำลังภายในไหมที่เขาฝึกทหารแล้วออกไปรบน่ะ
อืม
แล้วเวลาฝึกน่ะเข้าใจเขาฝึกในรูปแบบไหม ก็ต่อแถวเรียงกันกันเฮ้อ้าวฝึกแท่งฝึกอะไรเงี้ย
ใครเข้ามาอยากให้ย้อนนะคะจะได้ดู
แต่เวลาออกรบจริงๆเราดูในหนังอ่ะ
ทีเด็ด
ไม่มีใครทำแบบที่ฝึกนะ แต่การฝึกทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้จิตเกิดความชำนาญแล้วเวลาออกสนามรบจริงๆเนี่ยหาทางรอดเอาเอง เรื่องเรื่องจริงเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะคนคนที่รอดจากสนามรบได้เนี่ยสุดท้ายนะหนึ่งฝึกหนักสองเขาเชื่อว่าเขาจะรอด
อืม
<laughs> มันมันเอาตรรกะที่ไหนไปอ่ะผมเคยดูหนังสงครามอย่าง Saving Private Ryan น่ะตอนที่ยกพลขึ้นบกอ่ะหาดนอร์มังดีอ่ะ แล้วเขาทำแบบสมจริงมากคือหากระสุนที่วิ่งมาเนี่ย คุณจะวิ่งหลบยังไงอ่ะ แต่มันก็มีคนรอดจริงไหมคือนาซีนี่ยิงจนเหนื่อยเลยแต่สุดท้ายก็มีคนรอดไม่ทหารไม่ได้ตายหมดและคนที่รอดชีวิตจากหาดนอร์มังดีในการยกพลขึ้นบกวันนั้นน่ะ ก็บอก คนรุ่นหลังไม่ได้ว่ารอดมาได้ยังไง ทำไมเขาถึงรอด ความรวยก็แบบเดียวกันคนที่รวยแล้วอธิบายไม่ได้นะ
ใช่
อธิบายไม่ได้นะว่าเขาทำยังไงเพราะเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรแต่เขามีกระบวนการทางจิตที่เขาเตรียมพร้อมอยู่เสมอ
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วเขาทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยากไม่ใช่ทำไม่ได้นะทำไม่ยากเพราะอย่างที่ท่านบอกว่าตกม้าตายคือพอไปเจอสภาวะจริงอ่ะ มันทนความคุ้นเคยตัวตนเดิมไม่ได้ แต่เราอยากเจอตัวตนที่แท้จริงใจจะขาด คุณไม่มีทางเจอตัวตนที่แท้จริงถ้าคุณ ยังอยู่กับตัวตนเดิม
อืม
ยังยังโกรธยังฮุดยังอึดอึดอึดอยู่อะไรประมาณนี้แต่กระบวนการนะก็คือ ถ้าคุณไม่เลิกล้มความตั้งใจที่คุณจะจะได้ดีอะในชีวิตอะ มันล้มกี่ครั้งคุณต้องลุก มันแพ้กี่ครั้งก็ต้องสู้ต่อแล้ววันหนึ่งมันจะเจอหนทางที่จะเอาชนะและคุณจะชนะตลอดกาล